หากกายและใจพร้อม อายุเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญ ฮิโรมุ อินาดะ นักกีฬารุ่นคุณปู่ชาวญี่ปุ่น สร้างสถิติโลกด้วยการลงแข่งขันรายการไอรอนแมน และได้รับการยืนยันโดย กินเนส เวิลด์ เรคคอร์ด อย่างเป็นทางการ ย้อนกลับไปในการแข่งขันไอรอนแมนเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสิบแปด ที่ฮาวาย คุณปู่ฮิโรมุ อินาดะ ลงสมัครเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของร่างกาย และทำให้ผู้เข้าแข่งขันหนุ่มสาวต้องทึ่งเมื่อเจ้าตัววิ่งจบการแข่งขันได้สำเร็จในวัย แปดสิบห้า ปีกับ สามร้อยยี่สิบแปด วัน การแข่งขันไอรอนแมนคือรายการที่วัดพลังและขีดจำกัดของมนุษย์โดยแท้จริง ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องเริ่มจากการว่ายน้ำ สามจุดแปดหก กิโลเมตร ต่อด้วยปั่นจักรยานอีก หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสองห้า กิโลเมตร และลงมาวิ่งอีกระยะ สี่สิบสองจุดสองศูนย์ กิโลเมตร ซึ่งเมื่อ สาม ปีที่แล้ว คุณปู่ฮิโรมุวิ่งเข้าป้ายในเวลา สิบหก ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที กับอีก สี่สิบเก้า วินาที เบื้องหลังความสำเร็จของคุณปู่ฮิโรมุ เขาฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงทั้งการออกกำลังกาย ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ ควบคุมอาหารโดยมีผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันยังคอยจดเวลาของตัวเองระหว่างวิ่ง ปั่นจักรยานและว่ายน้ำ เพื่อสำรวจและหาทางพัฒนาเวลาให้ดียิ่งขึ้น แม้จะผ่านมา สาม ปีแล้ว แต่ผลงานชวนทึ่งของคุณปู่ฮิโรมุ ยังถูกบันทึกเอาไว้เป็นสถิติของทัวร์นาเมนต์ ก่อนที่ล่าสุด Guinness World Record องค์กรบันทึกสถิติโลก ก็ให้การยอมรับสถิติของคุณปู่เรียบร้อย ว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันอายุมากที่สุดในโลกที่วิ่งจบรายการไอรอนแมน คุณปู่ฮิโรมุในวัย แปดสิบเจ็ด ปีกล่าวเอาไว้ว่า การที่เขาวิ่งจบทัวร์นาเมนต์ได้ก็เพราะเสียงเชียร์จากผู้คนทั่วโลก และไม่คิดว่าอายุจะมาเป็นข้อจำกัดสำหรับตัวเขา ส่วนคิโยมิ นิวตะ โค้ชผู้อยู่เบื้องหลังการฝึกซ้อมของคุณปู่ฮิโรมุ พร้อมผลักดันให้คุณปู่ลงแข่งอีกครั้งในกลุ่มผู้สมัครอายุ เก้าสิบ ปีในภายภาคหน้า